ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນກ່ອນສາລະວັນເອີຍ.
สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวจ้า พ้อข้อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพามายุ่มมาย่วยกืดลืดอยู่พลัสมอลล์บางใหญ่ เอา ข้อยมาเลาะ บ่แม่นข้อยมาเลาะเด้อพี่น้อง ข้อยมาซื้อแนวกินเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าข้อยมาเลาะมาลองเด้อ ข้อยแฮ่งกึดลืดอยู่ ไปเบิ่งนำข้อยพี่น้อง มายุ่มมาย่วย ซื้ออีหยังนี่ ข้อยมาหาแนวกินเด้อพี่น้อง
เพื่อปฏิบัติตามนโยบายภาครัฐ โลตัสขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่าน สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนในเว็บไซต์หรือลงทะเบียนในโลตัส
พี่น้อง
อันไหนดีคะ ขายสี่ลูกอ่ะ อันนี้ 60 ค่ะพี่ อันละ 15 บาท
แหนม ปีกปู จ้า นี่เป็นแนวเป็นตาแซ่บแท้ อ๋อ พี่น้อง พี่น้อง ข้าวต้มมัด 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 ขนมหวาน
ทอดมัน ม.33 เราชนะใช้ได้ครับ
ทอดมัน โอ๊ย ย้าน ย้าน โอ๊ย โอ๊ย เฮาหาเลาะเบิ่งแนวกินก่อน เฮาสิกินอิหยัง มีตำบักหุ่งนำ อุ้ย แนวกินหลายอีหลี ผัดไทย แนวมักเลยผัดไทย นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผัดไทย ข้าวมันไก่ บรรยากาศเด้อพี่น้อง คน มีหลายแนวอีหลีเด้อนี่ เป็นโซนแบบว่าสตรีทฟู้ดทางเทิง อ้าว นี่พี่น้อง ชั้น 2 พี่น้อง บรรยากาศกะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 5 โมงครึ่งเด้อพี่น้อง อยู่พลัสมอลล์ นี่เด้ ป้ายพลัสมอลล์เปิดเจออยู่นี่ พลัสมอลล์บางใหญ่เด้อพี่น้อง กว้างอีหลีเนาะ คึดฮอดน้องพิมพ์แชนแนล มื้อหลังสิชวนน้องพิมพ์มาเล่นก่อน ให้โควิดซาก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ข้อยออกมาซื้อแนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้อง พี่น้อง มันสิย้อนแสงเนาะ ผมข่อยคือกึดลืดแท้ หน้าข่อยสดแฮงอีหลี สดบ่สดหน้าข่อยกะพึ่งวึ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณอีหลี ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ข้อย Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อพี่น้อง กะเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้ผู้ข้าต่อไปเด้อข้าน้อย ไปแล้วข้าน้อย ขอบคุณอีหลี ผมข่อยมันพึ่งวึ่งอีหลีพี่น้อง เอ้ย กะซ่างมันดอก ขอบคุณอีหลีเด้อ ไปแล้วข้าน้อย ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า